สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราในโลกการทำงานมาก ๆ เลย คือเรื่องการทำงานร่วมกันหรือ collaboration ครับ
ค่ะ คำนี้ได้ยินบ่อยจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ทุกองค์กรก็พูดถึงความสำคัญของมัน แต่ว่าเอาเข้าจริง การจะทำให้มันwork จริง ๆ สร้างผลลัพธ์ที่ดีได้เนี่ย ผมว่ามันมีอะไรซับซ้อนกว่าแค่บอกว่าคนมาทำงานด้วยกัน เยอะเลยนะครับ
อือฮึใช่เลยค่ะ มันมีรายละเอียดเยอะมาก
ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งที่น่าสนใจครับ มีทั้งบทความวิเคราะห์จาก Harvard Business Review ที่มองภาพใหญ่ระดับองค์กรเลย แล้วก็มีบทความที่เจาะลึกไปถึงพฤติกรรมระดับบุคคลด้วย
ค่ะ รวมถึงมีข้อคิดจากแหล่งอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมคะ ที่พูดถึงทั้งโอกาส ความท้าทาย แล้วก็กลยุทธ์ต่าง
ใช่ครับใช่ครบเลย ซึ่งเป้าหมายการคุยของเราวันนี้ก็คือ เราอยากจะมาสำรวจกันว่าทำไมไอ้การทำงานร่วมกันที่มันดูเหมือนจะดีเนี่ย บางทีมันกลายเป็นปัญหาไปได้
ๆ อือหือ
มันมีกับดักอะไรซ่อนอยู่ที่ทำให้การร่วมมือกันมันไม่ได้ผลอย่างที่คิด แล้วเราจะหาจุดที่มันใช่อะครับ จุดที่พอดีของการทำงานร่วมกันได้ยังไง
ค่ะ หาจุดสมดุลเนาะ
ใช่ครับ เพื่อให้มันสร้างประโยชน์สูงสุดจริง ๆ ไม่ใช่แค่เสียเวลาประชุมกันไปวันๆ หรือมีความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากภาพใหญ่ก่อนเลยนะครับ มีบทความชิ้นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากจาก Harvard Business Review นะครับ เขียนโดย Hansen กับ Ibarra เขาเปรียบเทียบการทำงานร่วมกันว่าเหมือนดาบสองคมเลย
อือหือ คมมากค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลย
ใช่ครับ คือถ้าใช้เป็นเนี่ยประโยชน์มหาศาล แต่ถ้าใช้ไม่ถูกวิธีก็บาดมือตัวเองได้ สร้างความเสียหายได้เหมือนกัน ซึ่งเขาก็ชี้ให้เห็นกับดักใหญ่ๆ ที่องค์กรมักจะเจออยู่ 2 แบบครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องดาบสองคมนี่สำคัญจริง ๆ เพราะหลายองค์กรอาจจะมองแต่ด้านบวก จนลืมคิดถึงผลเสียที่อาจจะตามมาได้เหมือนกันนะคะ กับดักแรกที่บทความพูดถึงก็คือ การร่วมมือน้อยเกินไป หรือ under collaboration ค่ะ
อ๋อ น้อยเกินไป
ค่ะ สภาวะนี้ก็คือการที่องค์กรหรือแม้แต่ทีมในองค์กรเองเนี่ยทำงานกันแบบตัวใครตัวมันเหมือนเป็นไซโลนะคะ
อืม
แยกขาดจากกันไม่ค่อยแบ่งปันข้อมูล ความรู้หรือทักษะเรียกรที่จำเป็นกันเท่าไหร่
ต่างคนต่างทำ
ใช่ค่ะ ต่างคนต่างก็ทำเป้าหมายของตัวเองไป ผลก็คือมันเกิดความซ้ำซ้อน สิ้นเปลืองทรัพยากรไปเปล่าๆ แล้วที่สำคัญเลยคือเสียโอกาสทางธุรกิจ หรือโอกาสที่จะเกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ไปอย่างน่าเสียดายมากๆค่ะ
อืม
มีตัวอย่างที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็เป็นบทเรียนราคาแพง หลายเคสเลยนะคะ อย่างโซนี่เนี่ย ที่จริงๆ เขามีทั้งเทคโนโลยีด้านดนตรีดิจิทัล มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชั้นยอดเลยนะ
ใช่ครับ เก่งมาก
แต่กลับพลาดโอกาสสร้างผลิตภัณฑ์ที่แบบปฏิวัติวงการอย่าง iPod หรือบริการแบบ iTunes ไปเลย เพราะว่าแต่ละแผนกในองค์กรมัวแต่แข่งขันกันเอง ชิงดีชิงเด่นกันไม่ยอมร่วมมือกันพัฒนาค่ะ
ๆ โอ้โห น่าเสียดายจริง ๆ ครับ
หรือกรณีคลาสสิกเลยของ Daimler-Benz ตอนควบรวมกับ Chrysler ค่ะ ที่วิศวกรเยอรมันที่แบบเคร่งครัดในกระบวนการมากๆ
แปะแปะ
ใช่ค่ะ ไม่สามารถทำงานร่วมกับวิศวกรอเมริกันที่ดีทรอยต์ที่เขาจะเน้นความเร็ว ความคิดสร้างสรรค์ได้ วัฒนธรรมองค์กรที่ต่างกันมาก ๆ บวกกับการที่แบบขาดความพยายามจะเชื่อมกันนะคะ
อือหือ
ทำให้การทำงานร่วมกันมันล้มเหลว สุดท้ายไดมเลอร์ก็ต้องยอมขายไครสเลอร์ทิ้งไปพร้อมกับขาดทุนไปตั้งประมาณ 35,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ
โอ้โห ตัวเลขมหาศาลมากครับ
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่ Microsoft เองก็มีรายงานจากอดีตผู้บริหารระดับสูงคนหนึ่งบอกว่าช่วงต้นต้นทศวรรษ 2000 นะคะ บริษัทเคยพัฒนาเทคโนโลยีแท็บเล็ตที่แบบใช้งานได้จริง แล้วก็น่าทึ่งมาก ๆ ได้ก่อนที่ Apple จะเปิดตัว iPad ซะอีกนะคะ
โอ้โห จริงเหรอครับเนี่ย
ค่ะ แต่โครงการนั้นกลับไปไม่ถึงฝั่งฝัน เพราะว่ามีความขัดแย้งกันรุนแรง แล้วก็แข่งกันเองระหว่างแผนก Windows กับแผนก Office ว่าใครควรจะเป็นคนนำโครงการนี้ค่ะ
โห ฟังดูแล้วผลกระทบจากการไม่ร่วมมือกันนี่มันรุนแรงกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะเคส Sony หรือ Microsoft ที่มีทั้งคนเก่งเทคโนโลยีก็พร้อม แต่พลาดไปเพราะการทำงานแบบไซโล การแข่งขันกันเองภายใน
ใช่ค่ะ
มันแสดงให้เห็นเลยว่าโครงสร้างวัฒนธรรมองค์กรนี่มีผลมาก ๆ จริง ๆ แต่พอพูดถึงการไม่ร่วมมือกันแล้วเสียหายเนี่ย ผมก็นึกถึงอีกด้านเหมือนกันนะ คือบางทีในที่ทำงาน เหมือนจะร่วมมือกันดีนะครับ ประชุมตลอดเลย แลกเปลี่ยนไอเดียกันเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ดูเหมือนจะดี
ใช่ดูเหมือนดี แต่สุดท้ายงานไม่เดินสักที ตัดสินใจอะไรไม่ได้เลย แบบนี้แหละครับ การร่วมมือกันมากเกินไปเนี่ย มันสร้างปัญหาได้เหมือนกันไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ คือกับดักที่ 2 ที่บทความ HBR พูดถึงเลย ก็คือการร่วมมือมากเกินไปหรือ over collaboration ค่ะ
อ๋อ มากไปก็ไม่ดีอีก
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นปัญหาที่ตรงข้ามกับแบบแรกเลย คือองค์กรหรือทีมเนี่ย ส่งเสริมให้คนทำงานร่วมกันในแทบจะทุกเรื่องเลย หรือร่วมมือกันในเรื่องที่ไม่จำเป็นจริง ๆ จังๆ จนกลายเป็นว่าใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการประชุม
อือฮึ
การต้องรอความเห็นชอบจากหลาย ๆ ฝ่าย การพยายามหาฉันทามติในทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ผลก็คือกระบวนการตัดสินใจมันช้าลงมากค่ะ
ช้าลงไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่มีความชัดเจนว่าตกลงใครเป็นคนรับผิดชอบกันแน่ คนเก่งๆ ก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่ใช่แก่นของงานหรือเปล่า สุดท้ายประสิทธิภาพโดยรวมก็ลดลง กลายเป็นองค์กรที่แบบอุ๊ยอ้าย เชื่องช้าไม่ทันการเปลี่ยนแปลงไปซะงั้นค่ะ
นึกภาพออกเลยครับ
ตัวอย่างที่พอจะนึกภาพตามได้ เช่น บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่อย่าง BP ค่ะ ในยุคก่อนที่จะเกิดวิกฤตน้ำมันรั่วครั้งใหญ่นะคะ เคยมีช่วงหนึ่งที่เขาโปรโมทวัฒนธรรมการทำงานร่วมกันเข้มข้นมาก
ครับ
มีการตั้งคณะทำงานข้ามสายงานเยอะแยะไปหมด พนักงานต้องเดินทางไปประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันทั่วโลกเลย ซึ่งแม้เจตนาจะดีนะคะ แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ตามมาว่า มันทำให้เกิดความซับซ้อนในการตัดสินใจ แล้วบางทีก็ไม่ได้มุ่งเน้นผลลัพธ์ทางธุรกิจที่จับต้องได้มากพอ
เหมือนเน้นกระบวนการแต่ไม่เน้นผลลัพธ์ อ๋อ ต้องเห็นตรงกันหมด
ใช่ค่ะ ทำให้การตัดสินใจแบบกล้าๆ เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ มันเกิดขึ้นได้ยาก ประกอบกับโครงสร้างองค์กรแบบเมทริกซ์ที่ซับซ้อน ความรับผิดชอบก็เลยไม่ชัดเจนว่าใครควรจะเป็นคนนำจริง
ปัญหาคลาสสิกเลยนะครับเรื่องนี้
ๆ ใช่ค่ะ หรือแม้แต่ Cisco Systems ยักษ์ใหญ่ด้านเครือข่าย ที่เคยมีโครงสร้างการทำงานร่วมกันผ่านคณะกรรมการหรือ committee เยอะมาก ก็ต้องมีการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ในเวลาต่อมา เพื่อลดความซับซ้อน แล้วก็เพิ่มความเร็วในการตัดสินใจค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าการทำงานร่วมกันนี่มันเป็นเรื่องของปริมาณที่ต้องพอเหมาะพอดีจริง ๆ นะครับ น้อยไปก็เกิดไซโล เสียโอกาส
ใช่ค่ะ
มากไปก็อุ้ยอ้ายตัดสินใจช้าเสียประสิทธิภาพ
สรุปคือต้องหาจุดสมดุลให้เจอ
ถูกต้องเลยครับ ต้องหาจุดที่พอดี แล้วคำถามสำคัญต่อมาคือ แล้วเราจะหาจุดที่เรียกว่าพอดีหรือสมดุลนั้นได้อย่างไรล่ะครับ ในเมื่อทั้งน้อยไปและมากไปต่างก็มีปัญหา บทความ HBR ที่เราคุยกัน เขาเสนอแนวทางแก้ไขหรือหลักการอะไรไว้บ้างครับ ที่จะช่วยให้องค์กรหลุดจากกับดักพวกนี้ได้
บทความนั้นเสนอแนวคิดที่ทรงพลังมากเลยค่ะ เขาเรียกว่าการทำงานร่วมกันอย่างมีวินัย หรือ discipline collaboration ค่ะ
มีวินัย
ใช่ค่ะคำว่ามีวินัยเนี่ยสำคัญมาก มันหมายความว่าการทำงานร่วมกันเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ควรทำแบบพร่ำเพรื่อ หรือทำตามกระแสไปเรื่อยๆ แต่ต้องผ่านการคิด การวิเคราะห์ แล้วก็วางแผนอย่างรอบคอบ
อือหือ
ต้องมีเหตุผลทางธุรกิจมารองรับ แล้วก็ต้องมีโครงสร้างที่สนับสนุนอย่างเหมาะสมด้วยค่ะ
ไม่ใช่แค่บอกว่า เอ้า ไปร่วมมือกันซะ
ไม่ใช่แค่นั้นเลยค่ะ มันต้องมีหลักการ ซึ่งแนวคิดการทำงานร่วมกันอย่างมีวินัยเนี่ย มันประกอบด้วย 3 องค์ประกอบหลัก ๆ ที่ต้องทำควบคู่กันไปค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
1. คือ ประเมินความคุ้มค่าทางธุรกิจ assess the business case ค่ะ คือก่อนจะเริ่มโปรเจกต์ความร่วมมือ หรือแม้แต่การประชุมข้ามสายงานเนี่ย ต้องถามคำถามสำคัญก่อนเลยว่า การร่วมมือกันเรื่องนี้มันจะสร้างประโยชน์ที่ชัดเจน แล้วก็คุ้มค่ากับเวลาและทรัพยากรที่ลงไปหรือเปล่า
ต้องคุ้มค่า
ใช่ค่ะ ต้องมีเป้าหมายทางธุรกิจที่จับต้องได้ ไม่ใช่แค่ร่วมมือกัน เพราะรู้สึกว่า เออ มันเป็นสิ่งที่ควรทำ
ครับ
2 คือระบุและทลายกำแพงที่เป็นอุปสรรค address behavioral barriers ค่ะ อันนี้คือต้องมองให้ออกว่ามีอุปสรรคอะไรบ้างที่ขัดขวางการทำงานร่วมกันที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งบ่อยครั้งมันเป็นเรื่องพฤติกรรมนะคะ
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น ความไม่ไว้วางใจกัน การกลัวเสียอำนาจ การยึดติดกับหน่วยงานตัวเอง หรือที่เรียกว่า not invented here syndrome นะคะ
อ๋ ถ้าไม่ใช่ไอเดียฉัน ฉันไม่เอา
ประมาณนั้นค่ะ หรือแม้แต่ความขัดแย้งส่วนตัวก็มีส่วน แล้วก็ต้องหาทางแก้ไขอุปสรรคเหล่านี้อย่างจริงจังค่ะ
ครับ แล้วข้อ 3 นะครับ
ข้อ 3 คือ วางโครงสร้างที่เหมาะสม implement the right structures ค่ะ การทำงานร่วมกันที่ดีเนี่ยต้องมีโครงสร้างมารองรับ ทั้งในแง่ของระบบการให้รางวัล หรือแรงจูงใจ ที่ส่งเสริมการทำงานข้ามสายงานอย่างเหมาะสม แล้วที่สำคัญมากๆ เลยนะคะ คือความชัดเจนในบทบาทและความรับผิดชอบ accountability ค่ะ
Accountability นี่สำคัญจริง ๆ ครับ
สำคัญที่สุดเลยค่ะ ต้องกำหนดให้ชัดเจนเลยว่า ใครมีอำนาจตัดสินใจในเรื่องไหน ใครมีหน้าที่ให้ข้อมูล ใครมีหน้าที่ลงมือทำเพื่อป้องกันปัญหาความสับสน หรือการเกี่ยงกันรับผิดชอบค่ะ
ฟังดูเป็นหลักการที่ดีแล้วก็สมเหตุสมผลมากเลยนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัตินี่สิการประเมินความคุ้มค่า หรือทลายกำแพงเชิงพฤติกรรมเนี่ย ดูเหมือนจะพูดง่ายแต่ทำยากเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มันท้าทาย
โดยเฉพาะในองค์กรใหญ่ ๆ ที่มันซับซ้อนมาก ๆ ตรงนี้บทบาทของผู้นำน่าจะสำคัญมากเลยใช่ไหมครับ ที่จะทำให้หลักการมีวินัยเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงได้
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ บทบาทของผู้นำหรือ leadership เนี่ยคือหัวใจสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ ในการขับเคลื่อนการทำงานร่วมกันอย่างมีวินัย ให้มันสำเร็จได้จริง ผู้นำไม่ได้มีหน้าที่แค่บอกว่า เราต้องทำงานร่วมกันนะ แค่นั้น
ต้องทำมากกว่านั้น
ใช่ค่ะ ต้องทำมากกว่านั้นเยอะเลย อย่างแรกคือต้องเป็นคนตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ค่ะ ผู้นำต้องมองภาพรวมออก แล้วตัดสินใจได้ว่าโปรเจกต์ไหนหรือสถานการณ์ไหนที่การทำงานร่วมกันมันจำเป็นจริง ๆ แล้วจะสร้างคุณค่าสูงสุด แล้วเรื่องไหนที่ไม่จำเป็นต้องร่วมมือ ปล่อยให้แต่ละหน่วยงานตัดสินใจเองได้ เพื่อความรวดเร็ว
เลือกสนามที่จะเล่น
ใช่ค่ะ เลือกสนามให้ถูก แล้วก็ต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยด้วย คือต้องสร้างบรรยากาศของความไว้วางใจหรือ trust แล้วก็ความปลอดภัยทางจิตใจหรือ psychological safety นะคะ
อือหือสำคัญมากครับ
ใช่ค่ะ ที่ทำให้คนกล้าที่จะแบ่งปันข้อมูล กล้าแสดงความเห็นที่แตกต่าง หรือกล้ายอมรับความผิดพลาด เพื่อนำไปสู่การเรียนรู้และปรับปรุงร่วมกันได้ แล้วก็ต้องออกแบบและบังคับใช้โครงสร้างที่เหมาะสม อย่างที่คุยกันไปทั้งเรื่องอำนาจตัดสินใจ decision rights และความรับผิดชอบ accountability
ต้องชัดเจน
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างคือ ต้องกล้าตัดสินใจเมื่อถึงเวลาค่ะ การทำงานร่วมกันเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่ความเห็นที่หลากหลาย ซึ่งเป็นเรื่องดีนะคะ แต่ถ้าถึงจุดที่ต้องตัดสินใจแล้วยังตกลงกันไม่ได้ ผู้นำต้องกล้าที่จะเป็นคนตัดสินใจสุดท้าย
ฟันธงไปเลย
ใช่ค่ะ เพื่อให้ทีมเดินหน้าต่อไปได้ ไม่ติดหล่มอยู่กับการถกเถียงที่ไม่สิ้นสุดค่ะ
มีตัวอย่างไหมครับ ของผู้นำหรือองค์กรที่ทำเรื่องนี้ได้ดี
มีตัวอย่างที่น่าสนใจจากบริษัท Reckitt Benckiser ค่ะ เป็นบริษัทสินค้าอุปโภคบริโภคยักษ์ใหญ่ของอังกฤษที่ขึ้นชื่อเรื่องผลการดำเนินงานที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ เขาเล่าว่าวัฒนธรรมในทีมบริหารระดับสูงของเขาคือ เปิดให้ถกเถียงกันแสดงความเห็นต่างกันได้เต็มที่เข้มข้นมากๆ
ไฟกันได้เลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่เขามีกฎเหล็กข้อหนึ่งคือ ถ้าสุดท้ายแล้วยังหาข้อตกลงร่วมกันไม่ได้ คนที่เป็นประธานทีมหรือ team chairman ในเรื่องนั้นๆ จะเป็นคนมีอำนาจตัดสินใจขั้นสุดท้าย แล้วทุกคนต้องยอมรับและทำตาม
โอ้ ชัดเจนดีครับ
ใช่ค่ะ การมีกฎชัดเจนแบบนี้มันช่วยป้องกันไม่ให้การถกเถียงมันยืดเยื้อจนเสียเวลาทำให้องค์กรตัดสินใจและลงมือทำได้เร็ว หรืออย่างคำพูดของสตีเฟน อีลอปตอนที่เขาเข้ารับตำแหน่ง CEO ของโนเกียในช่วงวิกฤต เขาก็เน้นเรื่องนี้ชัดเจนเลยนะคะว่า เรากำลังเปลี่ยนไปสู่โมเดลที่ความรับผิดชอบหรือ accountability เนี่ยมีความสำคัญอย่างแท้จริง มันควรจะต้องชัดเจนว่าใครคือผู้มีอำนาจตัดสินใจ
โห ชัดเจนมาก แสดงว่าทักษะความเป็นผู้นำที่ส่งเสริมการทำงานร่วมกันอย่างถูกวิธี หรือที่เราอาจจะเรียกว่า collaborative leadership เนี่ย มันซับซ้อนกว่าแค่การเป็นคนใจดี หรือสนับสนุนให้คนคุยกันเยอะๆนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่นั้น
แต่ต้องมีความสามารถในการออกแบบการร่วมมือให้ถูกจุด ประเมินผลได้ แล้วที่สำคัญคือต้องมีความชัดเจน กล้าตัดสินใจเมื่อจำเป็น ซึ่งทักษะแบบนี้ผมว่าอาจจะยังเป็นสิ่งที่หลายองค์กร หรือผู้นำหลายคน ยังไม่ได้ให้ความสำคัญหรือพัฒนาอย่างจริงจังเท่าที่ควรนะครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ เป็นทักษะที่สำคัญมากในยุคนี้จริง
ทีนี้หลังจากที่เรามองภาพใหญ่ระดับองค์กรบทบาทผู้นำไปแล้ว ลองเปลี่ยนมุมมองลงมาดูที่ระดับบุคคลกันบ้างนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วการทำงานร่วมกัน มันก็เกิดจากปฏิสัมพันธ์ของคนแต่ละคนในทีมนี่แหละ
ๆ ใช่ค่ะ
มีอีกบทความหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เขียนโดยซาบีนานาวาส เขาชี้ให้เห็นมุมที่อาจจะคาดไม่ถึงเหมือนกัน คือบางครั้งการที่เราตั้งใจจะเป็นคนดี พยายามจะช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน หรือมีส่วนร่วมในทีมมากๆเนี่ย มันกลับส่งผลเสียต่อประสิทธิภาพของการทำงานร่วมกันได้โดยไม่รู้ตัว
อ้าว ทำดีไม่ได้ดีเหรอคะเนี่ย
ประมาณนั้นเลยครับ เขาเล่าถึงกรณีศึกษาของลูกค้าที่เขาโค้ชเป็น CTO คนหนึ่งชื่ออลิเวอร์ ซึ่งเป็นคนเก่งมากนะครับ มีไอเดียเยอะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นเสมอ ใครมีปัญหาอะไรมาอลิเวอร์พร้อมจะเสนอทางแก้หรืออาสาเข้าไปช่วยทำ
ดูเป็นคนดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นเรื่องน่าเศร้า คือเขาโดดเด่นแล้วก็ active เกินไป จนคนอื่นๆในทีมรู้สึกว่าตัวเองไม่มีบทบาท ไม่กล้าเสนอไอเดีย เพราะกลัวสู้อลิเวอร์ไม่ได้ หรือรู้สึกว่าอลิเวอร์ก็คิดให้หมดแล้ว
อ๋อ เหมือนไปบดบังคนอื่นโดยไม่ตั้งใจ
ใช่ครับ แล้วสุดท้ายงานหลายอย่างก็ไปกองอยู่ที่โอลิเวอร์คนเดียว เพราะเขารับปากจะช่วยเยอะแยะไปหมด จนกลายเป็นคอขวดซะเอง
อือหือ น่าเห็นใจเหมือนกันนะคะ ตั้งใจดีแต่ผลเสียเยอะเลย กรณีของโอลิเวอร์นี่เป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยนะคะ ของคนที่มีส่วนร่วมมากเกินไป ในลักษณะที่ส่งผลเสียโดยไม่ได้เจตนา ปัญหาหลักๆ ของพฤติกรรมแบบนี้ก็คือ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือ มันไปลดทอนพลังของทีม depleting oxygen ค่ะ เหมือนกับว่าคนคนเดียวใช้อากาศหายใจในห้องประชุมหรือในโปรเจกต์ไปเกือบหมด
โอ้โห คำนี้แรงนะครับ
ใช่ค่ะ คือทำให้คนอื่นไม่มีพื้นที่ หรือรู้สึกไม่มีความจำเป็นต้องเสนอไอเดีย หรือแสดงความสามารถ หรือพัฒนาตัวเองขึ้นมา เพราะมีฮีโร่อย่างโอลิเวอร์คอยจัดการให้หมดแล้ว
กลายเป็นพึ่งคนคนเดียว
ใช่ค่ะ แล้วปัญหา 2 คือทำให้ตัวเองกลายเป็นคอขวดค่ะ becoming a bottleneck ค่ะ ด้วยความหวังดีอยากช่วยทุกคน รับปากไปหมด สุดท้ายงานก็มากองที่ตัวเองทำไม่ทัน หรือคุณภาพงานที่ตัวเองอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญโดยตรง ก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควร กลายเป็นว่าทำให้งานโดยรวมของทีมล่าช้าลงไปอีกค่ะ
ฟังดูแล้วก็น่าเห็นใจออลิเวอร์เหมือนกันนะครับ เพราะเจตนาดีแต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างที่คิด แล้วถ้าใครที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันคล้ายๆเราเลย หรือแม้แต่พวกเราทุกคนที่อยากจะทำงานร่วมกับทีมให้ดีขึ้น โดยไม่เผลอไปเป็นแบบออลิเวอร์เนี่ย บทความของซาบิน่านาวาสเขามีคำแนะนำหรือกลยุทธ์อะไรที่นำไปปรับใช้ได้บ้างครับ เห็นว่ามี 4 ข้อที่น่าสนใจทีเดียว
ค่ะ บทความนี้เสนอ 4 กลยุทธ์ที่ปฏิบัติได้จริง แล้วก็มีประโยชน์มากเลยนะคะสำหรับคนที่อาจจะมีแนวโน้มช่วยมากเกินไป หรือสำหรับทุกคนที่อยากจะพัฒนาวิธีการทำงานร่วมกับผู้อื่น ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ข้อแรกคือ หาจุดเด่นเฉพาะตัวของเราค่ะ
Find your unique contribution.
จุดเด่นเฉพาะตัวใช่ค่ะ แทนที่จะพยายามเข้าไปมีส่วนร่วมในทุกเรื่อง หรือเสนอไอเดียในทุกประเด็น ให้ลองถอยออกมานิดนึงแล้วพิจารณาว่า อะไรคือจุดแข็ง ความเชี่ยวชาญหรือมุมมองที่เฉพาะตัวที่สุดของเรา ที่มันแตกต่างแล้วก็สามารถเสริมคุณค่าให้ทีมได้จริง ๆ โดยที่คนอื่นอาจจะไม่มีเหมือนเรา
อ๋อ โฟกัสที่จุดแข็งเรา
ใช่ค่ะ อย่างกรณีโอลิเวอร์เนี่ย หลังจากที่เขาได้ทบทวน เขาก็ค้นพบว่าจุดแข็งพิเศษของเขาไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค แต่คือความสามารถในการมองเห็นความเชื่อมโยงข้ามสายงาน หรือ cross functional connections นะคะ แล้วก็เสนอโซลูชันที่มันบูรณาการแก้ปัญหาได้หลายส่วนพร้อมกัน พอเขาโฟกัสการมีส่วนร่วมในจุดนี้มากขึ้นเนี่ย เขาก็สร้างประโยชน์ให้ทีมได้จริง ๆ แล้วในขณะเดียวกันก็เป็นการเปิดพื้นที่ให้คนอื่น ๆ ในทีม ได้ใช้จุดแข็งของตัวเองในด้านอื่นด้วยค่ะ
Win-win ทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อ 2 คือ นิยามคำว่าการช่วยเหลือใหม่ redefine helpfulness ค่ะ อันนี้สำคัญมาก ๆ เราต้องจำไว้เสมอว่า ความช่วยเหลือเนี่ยมันถูกนิยามโดยผู้รับไม่ใช่ผู้ให้นะคะ
ประโยคนี้สำคัญครับ
ใช่ค่ะ สิ่งที่เราคิดว่าเป็นการช่วย อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เพื่อนร่วมงานต้องการจริง ๆ หรืออาจจะไปก้าวก่ายความเป็นเจ้าของงานของเขาได้ ดังนั้นก่อนที่เราจะกระโดดเข้าไปเสนอไอเดีย หรืออาสาให้ช่วยเนี่ย ลองใช้เวลาสักครู่ถามคำถามสำคัญ 2 ข้อนี้ก่อนค่ะ
คำถามว่าอะไรบ้างครับ
ข้อแรก ตอนนี้คุณคิดหรือวางแผนอะไรไว้บ้างแล้ว What have you thought of so far? อันนี้เพื่อแสดงความเคารพต่อสิ่งที่เขาทำมาแล้วนะคะ
ครับผม
และข้อ 2 ณ จุดนี้มีอะไรที่อยากให้ช่วยมากที่สุด What would be most helpful for you at this point?
ถามความต้องการเขาก่อน
ใช่ค่ะ การถามแบบนี้จะช่วยให้เราเข้าใจความต้องการที่แท้จริง แล้วก็ให้ความช่วยเหลือที่ตรงจุด โดยไม่ไปลดทอนความเป็นเจ้าของหรือ ownership หรือความมุ่งมั่นตั้งใจ commitment ของเพื่อนร่วมงานค่ะ ซึ่ง Marshall Goldsmith โค้ชผู้บริหารชื่อดังเคยให้ข้อคิดไว้น่าสนใจมากว่า
ครับ
การที่เราพยายามเข้าไปเพิ่มคุณค่าหรือปรับปรุงไอเดียของคนอื่นเพียงเล็กน้อย เช่น เสนอให้ปรับปรุงแค่ 5%เนี่ย บางทีมันอาจจะไปลดทอนความมุ่งมั่นของเขาที่มีต่อไอเดียนั้นลงไปได้ถึง 50%เลยทีเดียว
โอ้โห เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ไอเดียของเขาเต็มร้อยอีกต่อไปแล้ว
เข้าใจเลยครับ แล้วกลยุทธ์ที่3ล่ะครับ
กลยุทธ์ที่ 3 คือ เงียบก่อนที่จะค้านค่ะ mute before you refute ค่ะสำหรับคนที่เป็นนักคิด นักแก้ปัญหาหรือมีความเป็นผู้นำสูงเนี่ย มักจะอดไม่ได้ที่จะเสนอความเห็นหรือชี้ข้อบกพร่องของไอเดียคนอื่นเร็วไปหน่อย
อาจจะปากไวนิดนึง
ใช่ค่ะ กลยุทธ์นี้แนะนำให้เราฝึกชะลอการตอบสนองของเราลง ลองตั้งใจเป็นคนสุดท้ายที่จะพูดในวงสนทนา หรือในการระดมสมอง โดยเฉพาะเวลาที่อาจจะมีความเห็นต่างกัน หรือมีคนเสนอไอเดียใหม่ ๆ ขึ้นมา
ให้คนอื่นพูดก่อน
ใช่ค่ะ ให้พื้นที่ให้อากาศกับความคิดของคนอื่นอย่างเต็มที่ก่อน บางทีแค่การฝึกกดปุ่มปิดเสียงหรือ mute ตอนประชุมวิดีโอเนี่ย ก็ช่วยให้เรามีสติในการฟังมากขึ้น แล้วก็ไม่เผลอพูดแทรกหรือดับฝันไอเดียคนอื่นเร็วเกินไปค่ะ ซึ่งในกรณีของโอลิเวอร์เนี่ยพอเขาลองฝึกเงียบฟังมากขึ้น เขาก็ประหลาดใจนะคะ ที่พบว่าทีมสามารถต่อยอดไอเดียกันเองได้ หรือประเมินเลือกไอเดียที่ดีที่สุดได้ โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องเข้าไปชี้นำหรือตัดสินตลอดเวลาก็ได้
อือหือ เป็นการฝึกที่ดีมากเลยครับ แล้วข้อสุดท้ายล่ะครับ
ข้อสุดท้ายข้อ 4 คือ ต่อรองเวลาที่สามารถทำได้จริง negotiate a realistic timeline ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีหรือบางทีก็อาจจะเกรงใจนะคะทำให้หลายคนมักจะตอบตกลง รับปากที่จะช่วยหรือเข้าร่วมโปรเจกต์ต่างๆ โดยที่อาจจะไม่ได้ประเมินภาระงานทั้งหมดของตัวเองอย่างรอบคอบก่อน
รับปากไปก่อน
ใช่ค่ะ ผลก็คือรับงานมาเกินตัว แล้วก็ทำไม่ทัน หรือทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร กลยุทธ์ข้อนี้แนะนำว่า เมื่อมีคนมาขอความช่วยเหลือหรือชวนเข้าร่วมงาน ให้เราใช้เวลาประเมินตารางงานภาระผูกพันอื่น ๆ ที่มีอยู่ แล้วสื่อสารกรอบเวลาที่เราคาดว่าจะทำส่วนของเราให้เสร็จได้จริง ๆ กลับไปอย่างตรงไปตรงมา
บอกไปตามจริงเลย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ตอบรับตามที่คนอื่นคาดหวัง หรือตอบแบบคลุมเครือ การให้ข้อมูลเรื่องกรอบเวลาที่ชัดเจนตั้งแต่เนิ่นๆ แม้ว่ามันอาจจะนานกว่าที่เขาหวังนิดหน่อยเนี่ย จะช่วยให้เพื่อนร่วมงานวางแผนงานของเขาต่อได้ ว่าจะรอเราหรือจะไปทำส่วนอื่นก่อน หรืออาจจะต้องหาคนอื่นมาช่วยแทน
ใช่ครับ ดีกว่ามารู้ที่หลัง
แน่นอนค่ะ มันดีกว่าการรับปากไปก่อน แล้วมารู้ที่หลังว่าเราทำไม่ทัน ซึ่งจะทำให้งานทั้งทีมสะดุด แล้วสุดท้ายเราก็กลายเป็นคอขวดของทีมอยู่ดีค่ะ
กลยุทธ์ทั้ง 4 ข้อนี้น่าสนใจแล้วก็นำไปใช้ได้จริงมาก ๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะข้อ 2 เรื่องนิยามการช่วยเหลือใหม่ กับข้อ 4 เรื่องสื่อสารกรอบเวลาที่ทำได้จริงเนี่ย มันเน้นเรื่องการสื่อสารที่ชัดเจน การเคารพซึ่งกันและกันมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะสำคัญมาก
หน้านี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดเรื่องการทำงานร่วมกันอย่างมีวินัยที่ต้องคิดก่อนทำหรืออีกแหล่งข้อมูลที่เราดูกันที่เน้นเรื่องการเคารพขอบเขตหน้าที่
อือฮึ
role boundaries แล้วก็สิทธิ์ในการตัดสินใจ decision rights ของแต่ละคน
ใช่เลยค่ะ
รวมถึงการถามก่อนลงมือทำ what would be most helpful ซึ่งตรงกับกลยุทธ์ที่ 2 เป๊ะเลย แล้วก็แนวคิดเรื่องการทำงานร่วมกันอย่างมีกลยุทธ์ strategic disciplines collaboration คือร่วมมือเฉพาะจุดที่มันสร้างคุณค่าเพิ่มจริง ๆ ไม่ใช่ทำทุกอย่างร่วมกันหมด ซึ่งก็สอดคล้องกับกลยุทธ์แรก เรื่องหาจุดเด่นเฉพาะตัวของเรานั่นเอง
ถูกต้องเลยค่ะ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย จะเห็นว่าการทำงานร่วมกันที่มีประสิทธิภาพสร้างสรรค์จริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของความตั้งใจดี หรือการพยายามทำงานด้วยกันให้มากที่สุดนะคะแต่มันคือการหาจุดสมดุลที่พอดี
ครับ
ซึ่งก็คือสิ่งที่เรียกว่าการทำงานร่วมกันอย่างมีวินัย discipline collaboration นั่นเองค่ะ วินัยนี้ต้องมีทั้งในระดับภาพรวมขององค์กร คือต้องมีการประเมินความคุ้มค่าทางธุรกิจ จัดการอุปสรรค วางโครงสร้างความรับผิดชอบที่ชัดเจน
อืม ภาพใหญ่ต้องมี
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมีวินัยในระดับพฤติกรรมของแต่ละบุคคลด้วย คือต้องรู้จักบทบาทจุดแข็งของตัวเอง รู้จักถามเพื่อเข้าใจความต้องการของคนอื่น รู้จักให้พื้นที่เคารพขอบเขตของคนอื่น แล้วก็รู้จักสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาค่ะ
ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญดูเหมือนจะอยู่ที่การมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งว่า เมื่อไหร่ควรจะร่วมมือ แล้วก็อย่างไรที่จะร่วมมือให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆ
ถูกต้องค่ะ
ต้องมีความชัดเจนในบทบาท หน้าที่ ความรับผิดชอบ ต้องเคารพขอบเขตสิทธิ์ของกันและกัน และที่สำคัญมากๆ คือ ต้องสร้างวัฒนธรรมบรรยากาศที่เปิดพื้นที่ให้ทุกคนในทีม รู้สึกปลอดภัยที่จะมีส่วนร่วม ได้ใช้ศักยภาพตัวเองเต็มที่ แล้วก็เติบโตไปด้วยกันได้จริง
ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่มีใครเด่นอยู่คนเดียว
ๆ หรือทุกคนจมอยู่กับการประชุมที่ไม่นำไปสู่การตัดสินใจสักที
ใช่ค่ะ แบบนั้นก็ไม่ไหว
ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับ การจะทำให้การทำงานร่วมกันในองค์กร หรือในทีมประสบความสำเร็จได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แค่บอกให้ทำแต่ต้องอาศัยความสมดุลที่พอเหมาะพอดี
ค่ะ
ต้องมีวินัยทั้งระดับโครงสร้างและระดับบุคคล ต้องมีความชัดเจนในเรื่องบทบาท ความรับผิดชอบ อำนาจตัดสินใจ แล้วก็ต้องมีการมองประโยชน์ของทีมและองค์กรโดยรวมเป็นสำคัญ ควบคู่ไปกับการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงศักยภาพครับ
สรุปได้ดีมากเลยค่ะ และก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ อยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดสำหรับผู้ฟังทุกท่านนะคะ ลองใช้เวลาสักครู่กลับไปพิจารณาการทำงานร่วมกันในทีม หรือในองค์กรของตัวเองดูนะคะ
ครับ ลองสังเกตอะไรบ้างครับ
ลองสังเกตดูว่ามีสัญญาณของการร่วมมือน้อยเกินไปซ่อนอยู่บ้างไหม เช่น มีไซโลระหว่างแผนก ทำงานซ้ำซ้อน หรือพลาดโอกาสดีๆ ไปเพราะขาดการประสานงานหรือเปล่า
อือฮึ
หรือในทางกลับกัน มีสัญญาณของการร่วมมือมากเกินไปบ้างไหมคะ เช่น ประชุมเยอะแต่ตัดสินใจไม่ได้ งานล่าช้าเพราะต้องรอความเห็นจากหลายฝ่าย หรือรู้สึกว่าใช้เวลาไปกับการประสานงานมากกว่าทำงานจริง
ลองเช็คดู
ๆ ใช่ค่ะ แล้วในฐานะปัจเจกบุคคล ลองคิดดูว่าในการทำงานร่วมกับผู้อื่นครั้งต่อไปเนี่ย เราจะนำแนวคิดเรื่องการหาจุดเด่นเฉพาะตัวของเรา แล้วก็การถามก่อนช่วย What would be most helpful ไปปรับใช้อย่างไรได้บ้าง
ครับผม เพื่อให้เราสามารถสนับสนุนทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยไม่เผลอไปช่วยจนกลายเป็นการขวางโดยไม่ตั้งใจครับ
เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปทบทวนตัวเองและทีมได้ดีมากเลยค่ะสำหรับวันนี้การเจาะลึกเรื่องการทำงานร่วมกันของเราก็คงจะสมบูรณ์ประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็จุดประกายความคิดให้ผู้ฟังได้นำไปปรับใช้กันนะคะ
ครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ